พณท่านประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามกรุงฮานอยในยามที่ประเทศไทยเองตกอยู่ในภาวะตั้งรับเผชิญกับมหันตภัยพายุไต้ฝุ่นยางิและต้องระดมสรรพกำลังเพื่อกู้ภัยและบรรเทาทุกข์ราษฎรที่ประสบเคราะห์กรรมในพื้นที่ภาคเหนือของประเทศไทยอยู่นั้นข้าพเจ้าและพระราชินีก็ขอร่วมแสดงน้ำใจและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกับบรรดาเพื่อนร่วมทุกข์ยากของเราในสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามที่ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงสาหัสจากพายุไต้ฝุ่นนี้ อุทกภัยและเหตุดินถล่มครั้งใหญ่ในจังหวัดต่างๆทางภาคเหนือของเวียดนามรวมถึงกรุงฮานอยนั้นความแปรปรวนในสภาพภูมิอากาศโลกมีส่วนทำให้พายุมีความรุนแรงเกินคาดโดยไม่เพียงแต่นำมาซึ่งการสูญเสียชีวิตเป็นจำนวนมากรวมทั้งมีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือสูญหายหากยังก่อให้เกิดความเสียหายเป็นบริเวณกว้างแก่บ้านเรือนทรัพย์สินและโครงสร้างพื้นฐาน ในนามของประชาชนชาวไทยข้าพเจ้าและพระราชินีขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งมายังท่านประธานาธิบดีประชาชนชาวเวียดนามโดยเฉพาะอย่างยิ่งครอบครัวผู้เสียชีวิตที่ประสบความทุกข์ยากและความสูญเสียจากภัยพิบัติครั้งนี้ นอกจากความเอื้ออาทรห่วงใยที่เรามีต่อประชาชนคนไทยของเราเองแล้วเราขอส่งความอาทรห่วงใยมายังประชาชนชาวเวียดนามด้วยทั้งขอให้กำลังใจผู้ประสบภัยและครอบครัวของผู้เสียชีวิตได้มีพลังและความหวังว่าจะผ่านพ้นพิบัติภัยครั้งนี้รวมทั้งให้มีการฟื้นฟูอย่างสมบูรณ์ในเร็ววันพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว